และก็อุปัชฌาย์ครูอาจารย์วันนี้ข้าพเจ้ามีวาสนาบารมีได้มาครอบเศียรก็ขอให้ข้าพเจ้าและหมู่วงศาคณาญาติอยู่เย็นเป็นสุขอย่าเจ็บอย่าป่วยข้าพเจ้าคิดจะทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จดังใจหมาย อย่าไปเก็บนะจ๊ะเอาไปกินได้เลยอธิษฐาน อ่าไข่ของหลวงปู่ที่มางานไหว้ครูกินแล้วก็หายจากเป็นโรคถ้าเป็นผู้หญิงจะให้ผิวสวยกินเปลือกเลยนะจ๊ะ ล้อเล่นล้อเล่น นี่ยังดีนะจ๊ะบางคนนะมะพร้าวเลยนะจ๊ะถ้ากินทั้งเปลือกตายเลย นี่อาจารย์โจนะจ๊ะมาจากสิงคโปร์ลูกศิษย์หลวงปู่ อ่านี่อาจารย์โจนี่อาจารย์ยูจีนเป็นคนสิงคโปร์เหมือนกัน อ่าเป็นคนสิงคโปร์แต่ศรัทธามาบวชหนึ่งพรรษา อ่าดีนะจ๊ะ
น้องๆเพื่อนๆที่มาทีหลังนะครับจะร่วมทำบุญก็ใส่กล่องกับผมได้นะครับ
อ่าอาจารย์โจ
อาหารหวานข้าวไว้เยอะนะครับไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว
เอาให้ให้อาจารย์อ่านี่ใส่ด้วย
อ่าเชิญเชิญนั่งเลยครับที่ที่ที่ถือพานครูแล้วก็เชิญเลยนะครับ อ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับ ทุกคนมีพานหมดนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับอ่าอ่านั่ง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 ต่อเลยนะครับอืม
อ่าพระครอบเศียรจากพระอาจารย์บุญแล้วก็มาต่อพระอาจารย์อาทิตย์นะจ๊ะ อ่าเจิมแป้งเจิมหน้าผากให้เป็นสิริมงคลอ่ายูจีน
อ่ะ ทางนี้อ่า
ให้เป็นสิริมงคลนะจ๊ะ ดีนะจ๊ะดีนะจ๊ะ
ปัจจัย ถ้าจะใส่ใส่ในพานได้เลยนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ ปัจจัยค่าพานครูหรือว่าจะไงจะร่วมทำบุญก็ใส่ไปได้เลยนะครับใส่ไปในพานครูเลยนะครับ ครับ อืม ของคุณสุวิทย์เอาไว้ที่หลัง เดี๋ยวพอรอผมจัดประลัมพิธีก่อนนะ ไปก่อนเลยไปนั่งตรงไหนก็ไปเลยครับ
อ่าดีนะจ๊ะ
อ่าเชิญเลยครับ ปัจจัยค่าพานครูจะใส่ใส่ไว้ในพานเลยได้ เอ่อออกวนวนทางขวานะครับไปรับไข่ รับผ้ายันจากอาจารย์ปองอีกแล้วนะครับแล้วก็ออกออกด้านขวานะครับ เข้าซ้ายออกขวานะครับอ่า ที่มีพานนั่ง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 ต่อเลยครับต่อต่อแถวนี้เลยครับนะฮะ ต่อได้เลยนะครับ พอเข้าซ้ายแล้วออกขวาเลยนะครับรับของ จากอาจารย์ปองนะครับอืม เข้าซ้ายออกขวาเลยนะครับให้อาจารย์เจิมหน้าผากแล้วก็รับไข่รับของ
นะจ๊ะดีนะจ๊ะ
วัตถุมงคล ที่เราไป ครับออกขวาเลยครับออกออกออกทางนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่เอาเว้นช่องตรงนั้นได้ออกทางนู้นนะครับเออ ปัจจัยถ้าจะใส่ใส่ในพานเลยนะครับพระอาจารย์จะไม่รับปัจจัยนะครับรับใส่อยู่ในพานนะ